ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยรถคันนี้กันนะคะเดี๋ยวเราจะไปเวกัสกันด้วยรถคันนี้ โอเคค่ะ ไปรถคันนี้กันนะคะ ข้าวของอยู่บนรถเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ time to go ไปกันเลยค่ะ ค่ะมีเป็นคล้องคอแบบนี้นะคะเป็น welcome bag ตอนที่เรามาถึงนะคะอันนี้เป็นแป้งชงดื่มนะคะแล้วก็อันนี้เป็นโรออนที่อยู่ในถุงนะคะก็เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะลงไปขับรถนะคะหรือไม่ก็อาจจะลงไปเดินไปเดินเล่นข้างล่างว่า รอบๆเป็นยังไงบ้างแต่เดี๋ยวกลางคืนเราค่อยขับรถเข้าไปในในตัวเมืองกันแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นถนนเส้นที่ที่เราขับตรงมาจากลอสแองเจลิสเลยนะคะแต่ว่าก็คือแบบเดี๋ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยก็ไม่รู้ละแฟนเป็นคนขับแต่ประเด็นก็คือว่าเราก็โรงแรมก็ติดถนนแต่เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวแฟนจะพาออกขับรถไปเที่ยวกันนะคะแล้วเดี๋ยวสำหรับตอนนี้เราก็ขออนุญาตเก็บข้าวของก่อนแล้วกันนะคะสรุปเราก็คือมาถึงแล้วลาสเวกัสโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวราตรีกันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินลงไปเที่ยวกัน ไปเดินดูว่าภายในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอาจจะไปเดินที่สระว่ายน้ำหรือรอบๆนี่ก่อน โอ้ยเขาก็จะเป็น ประมาณนี้โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ลุย เราอยู่ชั้นห้าก็เราก็ลงไปข้างล่าง Before party or something
I guess.
Yeah อันนี้เป็นชั้นสิบนะคะของโรงแรมเรานึกว่ามีแปดชั้นไม่ใช่อันนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสิบก็ประมาณนี้น่าจะเป็นสำหรับเป็นจัดเลี้ยงหรือนู่นนี่นั่นเนาะก็จะประมาณนี้เป็นห้องใหญ่ๆเหมือนสำหรับคนมาจัดเลี้ยงได้ประมาณนี้ ค่ะ เออเราก็งงนึกว่าเป็นเอ่อสถานที่ที่แบบ เอ่ออันเนี้ยเราออกมาข้างนอกน่าจะเป็นจัดเลี้ยงได้อันนี้คือรอบๆนะคะอันนี้คือเราเราอยู่ในชั้นสิบของโรงแรมนะคะด้านโน้นก็จะเป็นแบบ อันนี้คือลาสเวกัสนะคะในตอนกลางวัน ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงเย็น ค่ะก็ประมาณนี้ โอเคค่ะ Darling, can you see there? It's about casino or something like that.
What?
There?
That's Mandalay Bay.
In the movie? We saw in the movie or not?
What movie? It's Mandalay Bay. It's a big resort.
Oh, big resort.
Yeah, casino resort.
Oh, casino and resort. How about fountain?
No, that's down there.
Down there.
Yeah.
โอเค อย่าอันนั้นเป็นโรงแรมขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นคาสิโนเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูน้ำพุ
Like
กันอยู่ตรงช่วงโน้น
this whole that whole
ค่ะ
thing out there is all casinos and resorts.
อ๋อ โอเค ด้านนู้นเข้าไปก็จะเป็นหยับ
See the big see the big spire out there? That's the
หยับ
Stratosphere. That's kind of like the last one on the on the strip.
อ๋อ อ๋
And then past there is downtown.
อ อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้แฟนกำลังอธิบายว่าด้านโน้น ซีกโน้นก็จะเป็นก็จะเป็น
And that big that big round thing there with the
yeah over there in the middle.
no the the big round thing.
Yeah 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 it look like stadium.
That's yeah, it's a stadium for the Raiders.
อ๋อ อ๋อ อันนั้นคือเป็นเป็น stadium นะคะ เป็นสนามกีฬาในร่มนะคะ แล้วก็นู่นถัดจากนู้นไปก็จะเป็นคาสิโน แล้วก็เป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่ไปด้านนู้นเลยนะคะ ซึ่งเป็นส่วนกลางของคาสิโนทั้งหมด อุ้ยอันนี้เป็นเป็นเครื่องบินค่ะท่านผู้ชม เป็นเครื่องบิน บินต่ำมากเลย โอเคค่ะ อุ้ยตื่นตาตื่นใจเห็นเครื่องบินใหญ่มากลำใหญ่มากว้าว darling อ๋อโอเคค่ะ เป็นเครื่องบินเห็นเครื่องบินลำใหญ่มาก โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ก็เดินลงมาแบบที่ลิฟต์ข้างล่างตะกี้ลิฟต์มันก็ติด พอลงมาเสร็จเดินกลับขึ้นไปข้างบนอีกอืมบอกว่าขึ้นไปเอายานะคะเดี๋ยวเราก็จะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งสระว่ายน้ำด้านน้ำก็สวยงามอันนี้เดินชมรอบๆก่อนเดี๋ยววันมาว่ายน้ำค่อยค่อยให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็คือโรงแรมที่เราพักอยู่ตรงโน้นด้านโน้นเราอยู่ที่ชั้นห้าตรงโน้นตึกโน้นที่เราพักอันนี้เราแบบเดินดูก่อนนะคะภายในโรงแรมก็จะประมาณนี้เขาก็จะมีเป็นสวนหย่อมให้นะเป็นพักผ่อนหย่อนใจอืมโอเคสวยงามด้านนู้นด้านนู้นก็ดาริงด้านนู้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำเหมือนกัน โรงแรมที่ ทาฮาตินะคะ ทาฮิติทาฮิติวิลเลจนะคะก็จะประมาณนี้ ทาฮิติวิลเลจ ก็จะประมาณ คนนั่งอยู่ตรงนู้น เราก็จะอันนี้เราก็เดินรอบๆก่อนให้คุณผู้ชมดูว่าแบบบรรยากาศสวยงามมากเลย โอ้ชอบชอบชอบโอเคค่ะสวัสดี ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในอีกส่วนหนึ่งของสระว่ายน้ำนะคะ ของโรงแรมทาฮิติวิลเลจ
Hi. No, I just wonder where you get them when before you do something.
Uh, you can get the top right over here.
Is there another place or just this place?
Uh, just this place for the for the Lazy River, and then there's another place at the main pool.
Okay, is it on the other side of the pool or, or on this side?
Uh, for the main pool, it's in that direction, straight up.
Yeah. Maybe. Okay, thank you.
Yeah, have a good, good day, guys.
อ๋อ
So we could pool, we can get towels here if we want to go next when we come down.
so อ๋อ อ๋อโอเคโอเค and now we อ๋อ today we just take a look.
And then, then you, then you, then you,
Yeah.
then you grab those and go in the lazy river.
อ๋อโอเค I
Okay?
yeah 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 okay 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 I think she I think she talk about okay we will pay so
All right, that's uh,
<laughs> อ๋อโอเค yeah that's nice.
go through the waterfall.
Oh yeah. เป็นน้ำตกด้วยสระว่ายน้ำน้ำตกอันนี้เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะท่านผู้ชม สวยงามค่ะแล้วก็ใช้บริการแบบเขาก็จะมีห่วงยางให้แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้ซึ่งที่นี่มุมเนี้ยจะเป็นสีเหลืองมุมนี้ไม่ใช่ด้านเมนนะคะเป็น มันจะแบ่งเป็นสองส่วนด้านนี้คืออีกส่วนหนึ่งอันนี้คือ ส่วนฝ่ายแรก ค่ะ คือ สระว่ายน้ำ Very nice สิ เห็นไหมคะสระว่ายน้ำ โอ้ น่ารักจังเลยเด็กๆค่ะ เด็กๆว่ายน้ำกัน เต็มไปหมดเลย วันนี้เราเดินชมก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววันหลังเราค่อยมากันสำหรับวันนี้เราก็ มาเดินดูรอบๆก่อนก็คือเป็นยังไง นี่คือ โอ้ น่ารักจังเลยห่วงยางนี่ก็จะใช้ฟรีนะคะ ห่วงยางนี่ใช้ฟรีตะกี้เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำมาให้เราใช้ฟรี ได้ ข้างบนก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาแบบคอยดู เผื่อมีเด็กจมน้ำนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ใช่เด็กหรอกอาจจะเป็นตัวเราด้วยซ้ำไป นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่เขาก็จะมีขายของข้างในโรงแรมนะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นศาลาเขาก็ค่อนข้างแบบทำสวยอะเนาะนี่ Las Vegas นะคะโรงแรมที่ทำอันนี้ก็คือเป็นร้านค้า และทำดูสิอันนี้เป็นร้านค้า ก็จะมี Chicken pizza darling something to eat อือฮึ อันนี้ก็เป็นภายในโรงแรมเช่นเดียวกันนะคะ เป็นส่วนของเซเว่นอ๋อ เป็นซา ก็จะมี เป็น ทานอาหาร นะคะก็จะมีเป็น สล็อตให้อยู่ประมาณนี้ก็จะทั้งนั้นเลย นะคะ อันนี้ก็จะทั่วไปภายในโรงแรมนะคะเขาก็จะมีแบบสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรามีร้านค้า ขายของพวกเสื้อผ้าอาภรณ์ อาหารเครื่องดื่มเป็นคาเฟ่ ที่เราเช็คอินเข้ามาตะกี้เราเช็คอินตรงนี้ที่เราเช็คอินด้านนี้ นะคะ อ๋อ darling that we check in.
Huh?
Yeah, the counter we check in. Yeah, okay. เขาก็จะมีเสื้อผ้าขาย ประมาณนี้ shoes พวกเสื้อผ้า โอเค นั่นก็คือภายในโรงแรมที่พักนะคะเขาก็จะ คือเราก็พอดีแบบเดินออกมาเช็คนู่นนี่นั่นก็แบบอืมเดินเที่ยวเที่ยวแล้วก็เดินดูถ้าพูดถึงก็แบบเนาะโอเคสะดวกสบายสวยงาม อืม แขกเยอะมากเลยชาวต่างชาติเยอะมากเลยก็คงอาจจะเป็นด้วยว่าที่นี่เป็นวันอาทิตย์นะคะตรงนั้นที่เรามาเช็คอินตะกี้ ค่ะ ไม่ต้องมีอะไร ร้านกาแฟ แม้กระทั่งในโรงแรมก็จะมีสล็อตด้วย มีตู้สล็อตด้วย มีตู้สล็อตด้วย ด้วยความที่เป็นเวกัส นะ อืม เป็นมีตู้สล็อต สี่ตู้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเสี่ยงดวงกัน ก็จะสวยประมาณนี้ สวยงาม ตรงนู้นก็คือที่ที่เราเช็คอินตะกี้ที่เราเข้ามา ด้านใน โอเคค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เราก็พาคุณผู้ชมเดินชมโรงแรมที่เราพักแล้วนะคะคือโรงแรมทาตินะคะ เอ่อตั้งอยู่บนถนน South Las Vegas Boulevard นะคะแล้วก็เอ่อสำหรับ เอ่อ อี พี ถัดไปหรือว่า Part ทู เราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเที่ยวในตัวเมือง Las Vegas นะคะซึ่งอ่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้นะคะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปท่องไปในราตรีเมืองลาสเวกัสค่ะ สวัสดีค่ะ